สวัสดีครับ วันนี้ไมค์เขียงหมูก็มีทีเด็ดมวยรักมวยชอบมาฝากกันนะครับผมในวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับทางช่อง สาม แล้วก็ช่อง ห้า นะครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับไปที่ช่อง สาม ก่อนเลยครับวันนี้มีมวยรักมวยชอบ สี่ คู่มาฝากเน้นๆนะครับผมคู่แรกคือมนพิชิตแดนเซนจิวเวอรี่เจอกับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดในไฟท์ล่าสุดเลยเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็เป็นทางด้านมนพิชิตนะครับที่เฉือนเอาชนะมาได้แบบสุดมันเลยวันนี้มาเจอกันภาคที่สองนะครับส่วนตัวมองว่า เลทราคาขึ้นมามนพิชิตเป็นต่อ ห้าต่อสี่ แบบผมมองว่าไม่น่าจะ ชนะแบบม้วนเดียวส่วนตัวผมว่าน่าลองไปที่ลูฟี่นะครับน่าจะมีราคาให้ซื้อขายขยับขยายออกตัวกันได้เพราะว่าไฟท์ที่แล้วเนี่ยจังหวะล็อกคอเสียบเข่าลากมาตีลากมาเสียบเนี่ยน่าสนใจน่าเชียร์นะครับบรรยากาศมวยรองวันนี้น่าลุ้นน่าเชียร์ด้วยนะครับที่อ้อมน้อยมองว่าขึ้นมามนพิชิตต่อ ห้าสี่ ผมมองว่าน่าลองลูฟี่ไปก่อนนะครับน่าจะได้ซื้อขายกันได้ส่วนคู่ที่สองนะครับเสือดำสอคงมีเจอกับวัชรชัยแดงเขาทรายนะครับคู่นี้เนี่ย น่าสนใจตรงที่เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านวัชรชัยมาวิ่งลดจนน้ำหนักนี่ขาดไปนะครับส่วนทางด้านเจ้าเสือดำเนี่ยน้ำหนักมาสบายคู่นี้เป็นการชกในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุ นะครับก็ต้องยอมรับว่ารูปร่างนะครับของเสือดำนี่สูงยาวจริงๆแต่ทรงนี่อ่อนแอนไปหน่อยนะครับรูปร่างพอโดนโดนปะทะหนักๆแล้วจะมีอาการนิดหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมก็ยังชอบความใหญ่ของเสือดำมองว่าวัชรชัยเนี่ยลูกหมัดลูกศอกเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับมองว่าลูกหนักที่จะปิดบัญชีเสือดำเนี่ยน้อยไปนะครับมองว่าเป็นมวยเข่าทั้งคู่เสือดำได้ใหญ่มองว่าถ้าเกิดเกาะในติดตัวตลอดเนี่ยด้วยด้วยความใหญ่ผมว่าน่าจะตีอยู่ ก็น่าต่อไปที่เสือดำ สิบเอ็ดแปด นะครับส่วนคู่เอกยอดทองไทยสอสมัยเจอกับเด็ดดวงเล็กที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับคู่นี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ยอดทองไทยก็มาเข้าเวรแทนส่วนเด็ดดวงเล็กเนี่ยเดิมทีมีรายการวันศุกร์นะครับมีรายการเมื่อวานเจอกับสกุลชัยนะครับก็มีการดึงมาขยับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมก็การเตรียมตัวน้องถือว่าไม่เป็นรองนะครับการเตรียมตัวเด็ดดวงเล็กถือว่าดีกว่านะครับผมชอบการเตรียมตัวเด็ดเด็ดดวงเล็กนะครับแล้วเวทีช่องสามเนี่ยเวทีอ้อมน้อยเนี่ยมันเล็กด้วยทำให้ทรงอย่างยอดทองไทยเนี่ยที่หนีเยอะนะครับที่ไม่ค่อยถูกใจแฟนมวยเท่าไหร่เนี่ยอาจจะหนีไม่พ้นก็ได้และด้วยความที่น้องโตวันโตคืนแล้วก็บูห้ายกผมมองว่าเด็ดดวงเล็กน่าลองครับมองว่าไม่น่าจะแพ้แบบม้วนเดียวมีโอกาสพลิกชนะได้เลยมองว่า สิบเอ็ดแปด น่าลองที่เด็ดดวงเล็กนะครับ แล้วก็คู่ที่สี่หลังคู่เอกครับซันโตสพักยก พี เค ครับก็เจอกับเพชรมาวินสิงห์มาวินคู่นี้น่าสนใจตรงที่เพชรมาวิน ขึ้นมาเป็นต่อ ขึ้นมาเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด เลยนะครับด้วยกระดูกประสบการณ์แน่นอนครับซันโตสถือว่าผ่านแข็งๆอะไรมาเยอะแต่ด้วยสภาพร่างกายช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเพชรมาวินเพชรมาวินนี่โอ้โหต้องบอกว่า ดีวันดีคืนเป็นมวย สูงยาวที่เตะแข้งซ้ายได้ดีนะครับฝีมือซ้ายได้ดีนะครับก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหวันนี้เตะซ้ายถีบซ้ายแล้วก็ด้วยรูปร่างที่สูงยาวกว่าผมมองว่ายังไงในเหลี่ยมของเพชรมาวินนี่น่าจะดีกว่านะครับบวกกับสภาพร่างกายที่ผมมองว่าทางด้านเพชรมาวินเนี่ยช่วงหลังดีกว่าทางด้านซันโตสด้วยนะครับผมช่องสาม สี่คู่ผมฝากไว้ที่ลูฟี่หน้ารอง เสือดำได้ใหญ่เด่นดวงเล็กหน้ารองแล้วก็คู่ที่สี่หน้าต่อเพชรมาวินครับส่วนที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับในศึกจิตรเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์นะครับ ก็มีมาฝากสี่คู่เหมือนกันนะครับชกบ่ายสองโมงครึ่งนะครับคู่แรกเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวเจอกับเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับคู่นี้เป๊ปซี่ขึ้นมาประมาณ สามสอง ก็ส่วนตัวต้นๆผมชอบเป๊ปซี่ไปก่อนนะครับด้วยบรรยากาศด้วยกระดูกประสบการณ์ในเวทีจิตรเมืองนนท์นะครับผมมองว่าดีกว่านะครับก็จะแพ้ก็แพ้พลิกนะครับผมมองว่าบรรยากาศความคุ้นชินการชกกลางวันเนี่ยผมมองว่าเป๊ปซี่ได้ชกต่อเนื่องกว่านะครับ ส่วนคู่ที่สองสมิงแดงวอจักรวุฒิเจอกับอัศวเทพสิทธิ์มนนิดนะครับคู่นี้เป็นทรงมวยเข่าทั้งคู่นะครับรูปร่างถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ใครจะหมดก่อนกันอัศวเทพก็เป็นตัวเดินทำปั้มตีอ่าทางด้านสมิงแดงช่วงหลังนี่จะมาจะมาก็มาพลิกแพ้นะครับก็ดูว่าไฟนี้เนี่ยก็น่าจะได้แจ้งเกิดละนะครับส่วนตัวชอบสมิงแดงนะครับมองว่าจังหวะเหลี่ยมเข่าจังหวะยัดไส้ผมมองว่าเหลี่ยมตัวสมิงแดงดูดีความแข็งแรงดีกว่านะครับผมชอบสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับคู่ที่สองราคา ห้าสี่ แล้วก็คู่ที่สามนี่มาแทนทั้งคู่นะครับเนื่องจากคู่เอกที่ขึ้นไว้ตอนแรกนะครับสกุลชัยกับทางด้านเดือนนี่มีสกุลชัยตรวจ เอ ที เค ไม่ผ่านนะครับขึ้นสองขีดก็เลยต้องยกออกทั้งคู่ไปก็เลยเอาสมิงดำลูกสวนกับสีตรังตอบัวมาศมาเข้าเสริมแทนคู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่ก็โอ้โหต้องบอกว่าปล่อยๆมาชกเลยนะครับน้ำหนักก็แทบจะไม่ได้ชั่งนะครับผมก็เรื่องน้ำหนักนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าน้ำหนักเขาปล่อยๆเขียนปล่อยๆมาหนึ่งร้อยสี่สิบเลยคู่นี้ก็สายต่ำสายย่อไปครับมีโอกาสไม่ครบยกสูงครับใครที่ได้ดูแล้วคิดไม่ออกว่าจะเลือกฝั่งไหนดีเลือกต่ำดีกว่านะผมว่ามีโอกาสไม่ครบยกสูงมากๆนะครับแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยผมก็เลือกสมิงดำนะเพราะว่าได้ชกต่อเนื่องนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเดิมทีชกเป็นคู่รองครับขยับมาคู่เอกครับเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์เจอกับชาติพิชิตสอสอต้อยแปดริ้วคู่นี้ก็มีโอกาสไม่ครบยกสูงเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นมวยบู๊มวยแรกนะครับกล้าได้กล้าเสียทั้งคู่นะครับล่าสุดเสือใหญ่นี่โอ้โหต้องบอกว่าโชว์ผลงานไว้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็แพ้มาสามไฟต์หลังนี่เห็นเห็นเลยนะครับตั้งแต่โควิดรอบนี้เนี่ยแพ้เพชรซิงเกิลไล่ไม่ทันแพ้แตกโชควิทยาวันนั้นก็ยับนะแล้วก็มาแพ้เจ้าเพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผมก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนชาติพิชิตเนี่ยถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยผมดูมาจะแพ้น็อกฟาลั่นนะแต่สู้ดีนะครับวันนั้นก็ดูว่ามีการชั่งก่อนหนึ่งวันนะครับเป็นวันที่ ชกวันอาทิตย์ ชกไวอ่ะชกเก้าโมงอ่ะชกเก้าโมงสิบโมงอ่ะผมจำได้มีสัปดาห์หนึ่งที่ พี พี ที วี เขาจะจะชกก่อนในศึกมวยวิถีไทยอ่ะที่มีติดถ่ายทอดนะครับเขาก็เลยชั่งก่อนวันหนึ่งมองว่าปะทะไปตอนนั้นแพ้ฟ้าลั่นเพราะว่าด้วยความที่ตัวเล็กกว่านะครับแล้วพอปะทะไปแล้วมันก็เสียเปรียบทั้งรูปร่างเสียเปรียบทั้ง น้ำหนักนะครับที่ชั่งก่อนหนึ่งวันมันก็เลยปะทะไปแล้วก็เลยแพ้ไปมองว่าไฟต์นี้น่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้ครับชาติพิชิตสอสต้อยแปดริ้วด้วยสภาพร่างกายที่ดีกว่าผมมองว่าราคาเสมอเสือใหญ่ผมว่าน่าลองชาติพิชิตนะตุบตับตุบตับไปผมมองว่าทีต่อทีชาติพิชิตดูร่างกายดีกว่าน่าจะยื้อไปได้ดีกว่านะครับผมชอบประมาณนี้นะครับสี่คู่ทางช่องห้านะครับรอบบ่ายสองโมงครึ่งนะครับชอบเป๊ปซี่ชอบสมิงแดงชอบสมิงดำแล้วก็ชอบชาติพิชิตนะครับผมส่วนต่ำก็คู่รองคู่เอกเนี่ยกดต่ำได้ ส่วน ในศึกเกียรติเพชรนะครับผมท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรนะครับก็ชอบแบบรวดเร็วก็มีชอบเพชรเพื่อไทยพอพนมพรได้ใหญ่พยัคฆ์ศรีขอนก็ได้ใหญ่ชอบเมฆลาก็ได้ใหญ่ <laughs> เออชอบ พี พี ที วี นะครับศึกสอสลัดไอที่เวทีมวยสอสลัดชีพชอบสามตัวใหญ่ๆก็คือเมฆลาพยัคฆ์ศรีขอนแล้วก็เพื่อไทยอ่ะก็ฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดของผมนะครับ แอท เอ็ม ไอ เค อี เก้าเก้า นะครับผมพักยกที่ต้องบอกว่าสู้กับระบบคอมพิวเตอร์นะครับเล่นน้อยเล่นมากเล่นน้อยไม่ต้องกลัวอายเล่นมากรับทุกรับทุกไม้นะครับสู้ทุกไม้เปิดพักยกตลอดนะครับผมก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกลุ่ม ไลน์ Open Chat ส่งราคาด้วยก็ติดต่อแอดมินมาได้นะครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ